กราบสวัสดีชาว Wiston กันด้วยนะครับ วันนี้ เราจะมาสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ อันดับแรกนะครับให้ไปโหลด wiston RP มาก่อนครับใน SteamWorkshop เนาะ นี่ผมจะให้ลิงก์นี้ไปนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกครับ มันจะมีให้โหลดขึ้นตรงนี้ ถ้าเกิดยังไม่ตกกดติ๊กถูกก็กดติ๊กถูกก่อนครับ เพื่อให้มัน run mod นะครับ พอเสร็จแล้วให้ play เลยครับ กด play แล้วก็รอสักครู่ครับ โอเคครับ หลังจากที่ เข้าได้แล้วนะครับ มันจะมีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เรากด ปิดไปเลยนะครับ กดปิดเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดเพิ่งซื้อเกมมาใหม่ๆ ก็กดที่โปรไฟล์ก่อนเลยนะครับ พอกดมาที่โปรไฟล์เสร็จแล้ว ให้เราไปที่ new ครับ สร้างชื่อตามที่เราต้องการได้เลย สมมติผมจะเอา Player 1นะครับ แต่ว่าแนะนำให้เปลี่ยนชื่อนะครับ Player 1เหมือนจะมีคนใช้ไปแล้ว เป็น ผมพิมพ์อันนี้แล้วกัน อะไรวะ อะไรจะวะ ชื่อนี้แล้วกัน ชื่อง่ายๆเนาะ พอเราได้ปุ๊บ ผมขอใช้เป็นตัวคาปูเนาะ ตัวผม พอใช้คาปูปุ๊บ มีอะไรขึ้น กดปิดนะครับ กดปิดอย่างเดียว เสร็จปุ๊บ จะตั้งค่าภาพ ตั้งค่าเสียง ตั้งค่าควบคุมอะไรอย่างนี้ ตั้งเลยนะครับ แต่ว่าควบคุมเน้นว่า ไม่ตั้งดีกว่านะครับ เพราะว่าอาจจะเสี่ยงโดนแบนเนาะ เพราะว่ามันแบนออโต้นะครับ กดเข้าเกมมาเลย กดเข้าเกมเสร็จปุ๊บ ให้กดที่นี่ครับ กดอันนี้ นี่ ข้างๆเซิร์ฟเวอร์นะครับ กดเสร็จให้เขียน IP server port 2302 นะครับ กด join แล้วก็ขึ้นเซิร์ฟเวอร์มานะครับ เท่านี้ก็เล่นได้ตามปกติเลยเนาะ สวัสดีครับ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย